สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปชมเจ้า Haval Jolion นั้นเพื่อนนี่เลย จัดให้แล้วนะสำหรับใครที่ชอบเจ้า Haval วันนี้จัดให้แล้วนี่ตัว Jolion นั้นเพื่อน ก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งได้นะครับสำหรับใครที่ออกรุ่นนี้หรือว่าขับรุ่นนี้หรือว่าสนใจรุ่นนี้อยู่ลองดูได้นะเพื่อนบอกเลยว่าแต่งหล่อไม่เบาเลยครับคันนี้เอาจริงๆนะไม่ได้แต่งอะไรมากมายเพื่อนแค่ใส่สเกิร์ตรอบคันของซีทนะเพื่อนแล้วก็มีลงล้อนิดหน่อยแล้วก็นี่ช่วงล่างมีโหลดนะครับทุกคนบอกเลยว่าคันนี้โหลดหน้าหลังประมาณ3นิ้วนั้นเพื่อนเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาดูนะว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างแล้วมันจะหล่อแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปนี้กันแล้วผมไป
ก่อนจะไปชมคลิปก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก XIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี ซื้อรถมือสองต้องนึกถึงสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
ไปครับทุกคนไปชมเจ้า Haval Jolion กันเลยครับผมไปหาทางพี่โปเลยพี่โปสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอลสวัสดีครับลูกเพจครับ
วันนี้ขออนุญาตมาชม Jolion หน่อยนะครับ
ครับผม
คันนี้หล่อมากเดี๋ยวให้พี่โปแนะนำหน่อยพี่คันนี้เป็น Haval Jolion ตัวไหนครับพี่
อ๋อตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นตัว Ultra นะฮะตัวนี้ที่ผมซื้อมาในราคา
ครับผม
999,000 บาทนะครับผม
ครับผม คันนี้ก็ใส่ชุดแต่งรอบคันจากซีทเลยหมดเลยตัวพี่
ใช่แล้วครับเป็นรถของโมเดลของเราเลยของซีดนะครับผมนะฮะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะกันนะเพื่อนว่าคันนี้จะมีของแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ด้านหน้าเลยพี่โปว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างครับ
ได้ครับผม อันนี้นะครับแนวการแต่งของเราก็จะเป็นในตัวของ part รอบคันอยู่แล้วนะครับของเราของซีดเนี่ยจะเป็นตัวสเกิร์ตหน้าชิ้นนี้เลยนะครับนะฮะแล้วก็เห็นตามขอบช่องแก๊ปไหมฮะนี่ครับตรงนี้เลยนะครับผมเป็นชุดสเกิร์ตหน้านะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตกแต่งนะครับ ด้วยตัวเลือกสามารถเลือกลายได้นะครับเป็นตัวชิ้นสีฟ้าสีแดงหรือว่าจะเป็นสีลาย Kevlar ก็เลือกได้ตรงนี้นะครับ
อ๋อสามารถเลือกสีได้โอเคอ่ะ
ใช่ครับเหมือน H6 ของเราเลยที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ
ทุกคนเรามาดูใกล้ๆนี่ก็คือจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าแต่ว่ากันชนด้านหน้าเดิมเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ครับ
กันชนด้านหน้าเดิมแต่ว่าที่จะเพิ่มมาก็คือจะเป็นสเกิร์ตหน้านั้นเพื่อน
เป็นตัว ชุดสเกิร์ตหน้าตัวนี้เลย
ครับผมตรงนี้ผมอยากจะบอกว่าเพื่อนสามารถเลือกสีได้นะทุกคน
ใช่ครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากได้สีน้ำเงินเราสามารถเลือกเป็นพวก Kevlar ก็สามารถทำได้แต่ว่าสีน้ำเงินอ่ะมันจะเข้ากับตรงนี้ทุกคนเห็นปะเนี่ย
ใช่ครับ ตัวไฮบริด
ตัวไฮบริดเนี่ยตรงเนี้ยพวกไฟหน้าตรงเนี้ยคือเขาจะเป็นสีน้ำเงินนั้นเพื่อนไฟหน้าเดิมเนาะพี่เนาะ
ครับ เดิมครับ
ไฟหน้าเดิมกระจังเดิมแต่ว่ารู้สึกว่าพี่โปจะทำตรงนี้เพิ่มหน่อยพี่
ทำเป็นลาย Kevlar เป็นคิ้วด้านใต้กระจัง
โอเคก็คือเป็นทรงตัวยูนั้นเพื่อนเนี่ยผมให้ดูเนี่ยเห็นไหม
นะครับ
นี่เห็นไหมเขาจะเป็นลาย Kevlar นั้นเพื่อนโอเคประมาณนี้โลโก้ทุกอย่างเดิมเนาะพี่เนาะ
แล้วก็เดิมก็จะมีทำขอบสีน้ำเงินให้เข้าแล้วติด
อ๋อนี่คือเราทำเพิ่มเหรอพี่
wrap ติ๊กเกอร์ครับตรงนี้ wrap ติ๊กเกอร์
อ๋อปกติมันไม่ได้เป็นน้ำเงินถูกป่ะพี่
ไม่ได้เป็นโครเมียม
อ๋อโอเคโอเคอันนี้คือทำเป็นสีน้ำเงินเพิ่มนั้นเพื่อนโอเคเอ้ยมันก็ดูเข้าอันนั้นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าด้านโลโก้แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหน้าประมาณนี้แล้วก็มีคาดลายด้วยถูกป่ะพี่
นะครับผม เป็นโครเมียม มีตรงฝากระโปรงนะครับ
ครับผมก็คือคาดลายเป็น S Sporty นั้นเพื่อน
ครับผม
ประมาณนี้เดี๋ยวดูด้านข้างนิดนึงพี่โป
นะฮะ ครับ
อย่างด้านข้างคันนี้แต่งอะไรไปบ้างพี่
ด้านข้างเลยที่เริ่มต้นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้จะเป็นครอบกระจกครับ
ครับ
เดิมเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ครับ
สีนี้นะครับ แล้วก็ทำครอบให้ แล้วก็เล่นลายสี rose gold ตรงจุดนี้ด้วยนะครับผม
ครับผม
ตรงนี้สามารถเลือกสีได้เหมือนกันนะครับผมสามารถสั่งแต่งได้นะครับ
ครับผม โอเคอ่ะ
แล้วก็ที่เห็นกันอีกนิดหน่อยนะครับผมเพิ่มเติมมาก็คือตรงส่วนล้อนะที่ เวลามองแล้วเนี่ย จุดเด่นเลย และคนชอบถามประจำเลยครับ
ครับผม
ก็เป็นของล้อแม็กนะครับ อันนี้จะเป็นของนาย่านะครับความ
อืมครับผม
ขอบล้อเนี่ยจะเป็นอยู่ที่ 20 นะครับ
ครับผม
แล้วก็ต้องใส่ยางอยู่ที่ 245 35 R 20 เห็นตาม
ครับผม
อย่างนี้เป๊ะเลยนะครับผม
ครับผมหน้าท้ายเลยถูกไหมพี่
หน้าท้ายเลยครับผม
หน้าหลังเลยนะเพื่อนเป็น 2 4 5 3 5 20นะครับประมาณนี้เลยเนี่ยยางจะเป็นคอสมิกนะครับทุกคน
หน้าหลังครับ ใช่ครับ ใช่ เป็นของ Cosmic นะครับเป็นซีรีส์นาย่าของเขา
ครับผม ครับผมตัวล้อเป็นนาย่านะพี่เนาะ
นะครับ แล้วก็ เป็นนาย่าครับนาย่า
ครับผมนี่ทุกคนผมให้ดูลายล้อเขานิดนึงเนี่ยเขาจะคล้ายๆล้อ2ชิ้นนั้นเพื่อนเห็นปะตรงขอบจะเป็นสีเงินนั้นเพื่อนแล้วก็จะเดินด้วยหมุดสีเงินนะครับแล้วก็ตัวก้านจะเป็นสีดำออกเงาๆนั้นเพื่อนแต่ว่ายังเป็นเบรกเดิมนะพี่โปเนาะ
เป็นเบรกเดิมครับผม
เป็นเบรกเดิม
ตอนนี้จะมีโหลดหน้า3 นิ้วหลัง3 นิ้วนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลัง
ครับผมอ๋อคันนี้โหลดเพิ่มด้วย
ใช่ แล้วก็ตัว สปริงเนี่ยจะแปลงนะครับ แล้วก็เป็นประธานโทษครับโช้คเดิมโช้คเดิมนะ แล้วก็สปริงเทียบญี่ปุ่นนะครับผม
ครับผม อ๋อก็คือเป็นช่วงล่างเดิมถูกไหมพี่ด้านหน้า
ใช่ครับ แล้วก็สปริงเดิมแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเปลี่ยนโช้คนะครับสปริงเทียบญี่ปุ่นเหมือนกับข้างหน้า แต่หลังเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นโช้คของโคนี่
ครับผมอ๋อ
นะครับผมเพราะว่า ตอนแรกเลยรถคันนี้ โหลดลงไป4 นิ้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็ต้องเอาขึ้นมา เหลือ 3 นิ้วนะครับผม
ครับ เพราะว่ามันเตี้ยไปถูกป่ะพี่ใช่ไหม
และ ใช่มันเตี้ยไปเราต้องการความสบายในการขับขี่ด้วยนะครับผม
มันเตี้ยไป ครับผม
อันนี้คือโหลด3 นิ้วลงตัวพอดีนะครับผม
ครับผม ทรงนี้ก็ถือว่านุ่มแล้วถูกไหมพี่โป
นุ่มแล้วนุ่มแล้วนะครับ
นุ่มแล้วขับขี่ไม่ติดนั้นเพื่อนสำหรับใครที่แบบสนใจอยากจะดูเป็นแนวทางการโหลด Jolion ก็ดูได้นะเพื่อนโหลด3นิ้วหน้าหลังนะครับประมาณนี้เนาะนี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้
ครับ
HEV นั้นเพื่อนอันนี้เรา wrap ถูกกับพี่โป
ครับผมใช่
wrap มาปกติน่าจะเป็นสีพวกโครเมียมถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นสีโครเมียมเลยแหละ
ครับผมอันนี้ก็
ครับ
wrap เป็นสีดำให้มันดูแบบเป็นรถขาวตัดกับสีดำนั้นเพื่อนให้มันดูกลืนกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ตรงนี้ก็เป็นครอบกระจกมองข้างนั้นเพื่อนก็คือเดิมเลยก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนะสีขาวแต่ว่าอันเนี้ย
ใช่ครับ
เขาครอบเป็นสีดำแล้วก็จะตัดตรงนี้
ตัดเส้น
ตัดเส้น
สีหน่อย
ครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้นั้นเพื่อนที่เพิ่มมาของแต่งก็คือจะเป็น Kevlar นะพี่เนาะ
ใช่ครับ ครับผมเป็นครอบเสาประตูนะเป็น
เป็น Kevlar โอเคครับผมกันศาสตร์ก็ของซีดเนาะพี่เนาะ
อันนี้เป็นของแท้
เอาของแท้เลย
ของแท้นะครับเราติดโลโก้
นี่อ๋อโอเคโอเค
เรามีโลโก้
โอเคแล้วก็เสาตรงเนี้ยประตูเนี้ยก็คือจะเป็น Kevlar นั้นเพื่อนโอเคแล้วก็จะมีตรงนี้
ครับ
เป็นแบบกันศาสตร์เนาะพี่เนาะตรงเนี้ย
กาดสลูป
กัน กาดซันรูฟ
ครับผมเวลาเราเปิดแย้มๆอย่างเงี้ยมันจะพอดีแล้วสลูปอ่ะเขาจะมีตะแกรงใช่ไหมตอนนี้จะกัด
ครับผมครับผม ครับ
กันแมลง
กันแมลงนะพี่เนาะกันแมลง
ให้ปลิวไปข้างหลังไม่ให้เข้าตรงตะแกรงนะครับผมมีประโยชน์นะ
อ๋อโอเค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 นี่สำหรับใครสนใจนะ
ครับไม่ได้ติดแค่สวยงามนะครับมีประโยชน์ด้วย
สำหรับใครสนใจนะกาดซันรูฟนะเพื่อนโอเคส่วนด้านข้างก็เป็นสเกิร์ตข้างนะพี่เนาะ
กาดสลูปครับผม ใช่ครับผมสเกิร์ตข้างตามนี้เลยดีไซน์ลวดลายเป็นไงครับบอล
อ๋อโอเคนี่นั้นเพื่อน
ดู shape สวยงามเลยนะครับ
ดูเข้ารูปไปนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อหลังเนี่ยทุกคนล้อหลัง
ครับ
นี่นะ fitment ผมไปดู นี่ประมาณนี้ครับจำไม่ติดเนาะพี่เนาะ
ไม่ติดครับไม่ติด
จำไม่ติดโอเค
เพราะว่าหาความลงตัวเรียบร้อย
โอเคด้านหลังเปลี่ยนสปริงถูกป่ะพี่
นะ สปริงเทียบญี่ปุ่นเหมือนหน้านะครับแต่ว่าโช้คเนี่ยเป็นของโคนี่นะครับอันนี้โช้คเปลี่ยนเลยนะเพราะว่า
ครับผม อ๋ อ
เราลองใช้แล้วลองวิ่งดูแล้วเนี่ย
ครับผม
เป็นโช้คเดิมเนี่ย ถ้าไม่ได้เปลี่ยนล้อนะค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับผมแต่ถ้าเราโหลดลง4นิ้วแล้วเนี่ยแล้ว
ครับ
ยกขึ้น3นิ้วแล้วเนี่ย มันจะมีความกระด้างนิดนึงเพราะเนื่องด้วยจาก
อ๋อ
ตัวล้อเขามีขนาดใหญ่ขึ้น
ครับผมครับผม
นะครับ เราก็เลยต้องหาความสมดุลของตัวรถให้เจอใช่ไหมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นของโคนี่เนี่ยสมดุลสุดเลยครับ
ครับ โอเคด้านหลังมีเปลี่ยนโช้คเพิ่มนั้นเพื่อนประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวดูด้านท้ายนิดนึงพี่อย่างด้านท้าย
ครับ
Jolion ทำอะไรบ้างพี่โป
ด้านท้ายนี่ก็จะมีชุดสเกิร์ตของเรานี่แหละนะครับผมเซตนี้เลยนะครับที่เห็นเลยนะฮะมีปลายท่อนะฮะแล้วปลายท่อก็มีรายละเอียดที่สวยงาม
ครับผม ครับผม
นะครับประมาณนี้
กันชนเดิมเนาะพี่เนาะ
กันชนเดิมครับเราเป็นพาสทับเข้าไป
อ๋อ part ก็คือสวมทับเข้าไปนั้นเพื่อนนี่สเกิร์ตด้านหลังนะครับเห็นไหมมันจะดูต่างกับรถเดิมเยอะเลยนั้นเพื่อนนี่ถ้าเกิดใครที่แบบขับ
ใช่ครับ ครับ
Jolion อยู่จะรู้นะว่าท้ายเดิมเลยมันจะเรียบๆถูกป่ะพี่
ครับ
อันนี้พอใส่สเกิร์ตหลังไปมันก็รู้สึกว่าแบบรถดูซิ่งขึ้นมาเลยนะเพื่อนแล้วก็จะนี่จะมีท่อคู่แต่ว่าเป็นท่อหลอกนะพี่เนาะเป็นท่อหลอกโอเคตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นทับทิมหน่อยพี่เป็น
ท่อหลอกครับผม ใช่ครับเป็นของเขานะตัวรถ
อ๋อคือติดมาตัวรถเลย
เพราะว่า ใช่อันนี้คือของตัวรถของเราจะมีแค่นี้แล้วครอบตัวไฟ
ครับผม อ๋อโอเคโอเคประมาณนี้นะเพื่อนพวกโลโก้ตรงนี้เดิมเลยป่ะพี่เดิมไหม
ครับ เป็นเดิมเป็นโครเมียมอันนี้เราก็ wrap เป็นติ๊กเกอร์สีดำ
อ๋อโอเคโอเคพวกโลโก้ตรงนี้ด้วยเหรอถูกไหมพี่
นะฮะ เหมือนกันครับ wrap หมดเลยครับ
อ๋อโอเคครับผมนี่สำหรับใครอยากจะดูแนวทางนั้นเพื่อนนี่เห็นไหม โลโก้ด้านหลังคือดำหมดเลยนะเพื่อนเห็นไหมถ้าเดิมเลยเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับโอเคไฟท้ายเดิมนะพี่เนาะเป็น LED โอเคประมาณนี้
ครับ เดิมครับ เดิมเลย
แล้วอย่างตัวสปอยเลอร์หลังอะพี่
อันนี้ของตัวรถมานะครับผมแล้วก็ทำติ๊กเกอร์
ก็คือ wrap เข้าไปเป็นสีดำเนาะพี่เนาะโอเคเดิมเลยเป็นสีขาวนะเพื่อนแล้วก็
ใช่ เป็นสีขาวครับผม
หลังคาตรงเนี้ยเดิมเลยเขาก็ขาวถูกป่ะพี่
ใช่ครับเราติดสติ๊กเกอร์
โอเคนี่ก็คือ
ดำ
wrap ไปเลยตรงเนี้ยเสาเนี้ยก็คือ wrap ไปเหมือนกันเลยเพื่อนโอเคก็คือเป็นสีดำเลยมันก็ดูตัดกันนะเพื่อน
ครับเหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับสี silver
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ทับหมดเลยก็
ครับ
เล่นลายสีให้บิดนิดหน่อยเพื่อให้ดูว่าเป็นรถ
อ๋อโอเคอ๋อไอตรงนี้เรา wrap เป็นน้ำเงินนะพี่เนาะ
แบบน้ำเงินใช่ครับตัดสีนิดหน่อย
wrap น้ำเงินให้มันตัดกันนะเพื่อน
จริงจริงสีเดียวกับตัวรถมันก็สวยแต่ด้วยความชอบนะหรือความทำให้ดูสปอร์ตเนี่ยเราก็ทำสีดำตัดสีขาวตัวรถหน่อย
ครับผม ครับผม ให้มันดูตัดกันด้วยเนาะพี่เนาะขาวตัดดำแล้วก็แซมน้ำเงินเข้าไปนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงเพื่อนนี่
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ
ผมยังไม่เคยรีวิว Jolion เลยนะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูภายใน อย่างภายในผมไปดูหน้าตาเอาจริงมันคล้ายๆตัว Haval H6 ถูกไหมพี่ใช่ปะ
ใช่ครับผมน่าจะลองลงมาครับ
คล้ายๆกันเลย เนี่ยหน้าตาคล้ายกันเลยนะเพื่อนเนี่ยตรงเนี้ยผมไปดูแผงตรงนี้นี่ดีไซน์เขาภายในเขาเป็นสีแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมพี่
ถูกต้องครับใช่
อ๋อเป็นสีออกขาวๆนะพี่เนาะ
เราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวภายในเลยนะครับผม
ครับผม ตัวด้ายนี้ก็จะออกแบบสี ส้มๆนิดนึงนะเพื่อนนี่รถโกนะเพื่อนนี่เป็นไง
รถโกเขาเรียกว่า เป็นด้านรถโกเหมือนกับตัวตกแต่งที่เขาทำมาเป็นรถโกตัวนี้นะครับ
อ๋อครับผมข้างในมันก็จะแนวแบบหรูๆนิดนึงนั้นเพื่อนเนี่ยผมไปดู
ใช่ครับผมเป็นน้องๆ H6 เลย
เนี่ย นี่พวงมาลัยเขานี่หน้าตาพวก multifunction ก็ปรับหมดเลยแต่ไม่มี paddle shift ให้นะพี่เนาะ
ครับผม
ไม่มี paddle shift ให้โอเคประมาณนี้ไฟหน้าทุกอย่างเป็นระบบออโต้หมดแล้วนะเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปแบบหมุนเปิดไฟอะไรพวกนี้เลยก็คือเราขึ้นมาในรถเราเหยียบสตาร์ทแล้วขับออกไปได้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นที่เปลี่ยนเกียร์นะผมเคยรีวิวไปแล้วพวก
ใช่ครับ
Jolion ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮนั้นเพื่อนนี่เวลาเข้าเกียร์ P ก็กดตรงนี้เวลาหมุนเกียร์ก็คือเราก็หมุนไปเลยถูกป่ะพี่โป
ครับผม
นี่ประมาณนี้ตรงนี้ก็จะควบคุม แบบต่างๆอ่ะเพื่อนคือมันจะมีแบบโหหลากหลายมากเลยเพื่อนคือฟังก์ชันมันค่อนข้างเยอะมากฮาวาวแบบไม่ว่าจะเป็นถอยจอดทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมีกล้อง360พวงมาลัยทุกอย่างแบบมันแบบโอ้โหอลังการมากเลยเพื่อน
ใช่ใช่ครับผม
option เขานะโอเคประมาณนี้
ราคาไม่ถึงล้าน
ครับผมเบ็ดเสร็จของแต่งประมาณเท่าไหร่พี่โปคันนี้
ถ้าแต่งนะเรารวม part ของเราด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เกี่ยวกับล้อนะฮะแล้วก็ตัวช่วงล่างเนี่ยอยู่ราวๆไม่เกิน150,000ครับ
ครับ ไม่เกิน150,000ใช่ไหมพี่
อันนี้คือแต่งเบาๆนะไม่แรงเหมือนตัว
ครับผม
H6 นะไม่แรงเหมือนตัว
ครับผม
D-Max
ครับผมอนาคตแต่งอะไรอีกไหมพี่คันนี้
เดี๋ยวก็ต้องดูก่อนอาจจะต้องเปลี่ยนหาแนวไปเรื่อยๆนะครับผมก็เหมือนกับช่วงล่างเราอะเราก็โหลดลงแล้วก็มาโหลดขึ้นเพื่อหาความสมดุลของตัวรถนะครับ
อืม ครับผม ครับผมได้เลยเดี๋ยวให้พี่โปฝากตัวชุดแต่งนิดนึงพี่
นี่ก็สวย ได้ ครับผมนะตัว Jolion คันนี้เป็นของ สำนักแต่งซีดนะครับผม
ครับผม
เป็น partner ของเอสปอร์ตี้เรานั่นเองนะครับผมหากสนใจนะครับชุดแต่ง
ครับผม
รอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว แนวทางการแต่งของรถคันนี้จะเป็นตัวสติ๊กเกอร์ที่ติดมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็มีพร้อมให้นะยกเว้นตัวสติ๊กเกอร์ด้านบนตัวนี้นะครับนะฮะ
ครับ
สามารถสอบถามเข้าไปที่สำนักแต่งนะเพจ Facebook สำนักแต่งซีสปอร์ตนะครับผมนะฮะ
ครับผม ครับผม
ก็จะมีแอดมินดูแลอยู่นะครับผม
ครับผมปกติซีทนี้มีชุดแต่งรุ่นอะไรมั้งอะพี่
ตอนนี้ก็มีของ
เยอะไหม
Get Wall Motor เนี่ยครบเลยทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับผม
Good Cat ของเรานะครับ ตัว Jolion แล้วก็ตัว
Good Cat ฮะ
Haval
อื
H6 นะครับแล้วก็จะมีของค่าย
ม
Honda จะเป็น Civic
อ๋อ Civic City มีด้วย
City มี Mazda
ครับผม
3 นะครับผม
ครับผม
ส่วน Mazda 2เนี่ยจะเป็น part พวกครอบกระจัง
ครับผมครับผม
แบบนี้ก็มีนะครับ
ครับผม
ในอนาคตอาจจะมี Mazda 2 นะที่เป็นชุดแต่งรอบคันนะครับอาจจะมีนะครับผมนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับว่ามีอะไรจำหน่ายบ้างนะครับที่เว็บไซต์ www นะครับ seed-sport.com ครับบอลนะฮะแล้วก็ถ้าจะถาม
โอเค
ราคาได้โดยตรงเลยเนี่ยแนะนำไปที่เพจนะครับ Facebook ของสำนักแต่งซีสปอร์ตนะครับผมนะฮะจะมีแอดมินดูแลอยู่นะครับผม
ครับผม โอเค โอเคได้เลยพี่โปวันนี้ผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่นะเพื่อนวันนี้เราพาทุกคนมาชมนะครับเจ้า Haval Jolion HEV นั้นเพื่อนนี่สำหรับใครที่ขับรุ่นนี้อยู่อยากจะชมแนวทางการแต่งวันนี้ผมจัดมาให้นะคันนี้รอบคันเป็นชุดแต่งของซีดนะครับทุกคนเห็นไหมและคันนี้มีลงล้อด้วยนะเพื่อนแล้วก็โหลดหน้าหลัง3นิ้วนะครับลองดูนิดนึงนั้นเพื่อนนี่รถแนว SUV โหลด3นิ้วนะครับเอาจริงคันนี้เคยโหลด4นิ้วมาก่อนนั้นเพื่อนแต่ว่าด้วย สรีระรถนั้นเพื่อนแบบด้านกันชนด้านหน้าใส่สเกิร์ตอ่ะมันจะดูเตี้ยนะแต่ว่า ถ้าใส่4นิ้วอ่ะมันจะอาจจะแบบต้องตะแคงนิดนึงนะแต่ว่าพอใส่3 นิ้วอ่ะเวลาจ้ำหรืออะไรพวกนี้ไม่ติดแน่นอนนั้นเพื่อนอ่ะสำหรับใครสนใจก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางกันได้นั้นเพื่อนนี่เป็นไง
เฮ้ย
สวยไหม มีคาดแบบสติ๊กเกอร์ด้วยนะทุกคนนี่ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นว่าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยส่วนใครที่อยากจะชมรถยี่ห้ออะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะหรือว่าส่งรูปเข้ามากันได้นะทางเพจ Facebook Ball VCK นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย